เท่าไหร่ครับพี่193อันนี้โหโคตรหนักเลยทุกคนอยู่ในนี้ น้องอยู่ในนี้แล้วผมถือไม่ไหว
อุ้ยหนักมาก
นี่เลยทุกคนฮอยักษ์สีขาวล้วนตัวอย่างใหญ่ โอ้โหปลาเอกเลยทุกคนตัวนี้1,000ครับตัวนี้ก็1,000เหมือนกันนี่เป็นไงทุกคนน่ารักปะเต็มจอเลยทุกคนประมาณ4 นิ้วกว่าเกือบ5เกือบ5เหมือนกันทุกคน4 นิ้วกว่าเกือบ5สวัสดีครับผมทุกคนพอดีว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับผมได้ไปซื้อน้องปลาฮอลันดายักษ์2ตัวครับผมที่สวนจตุจักรจากฟาร์มพี่ปอฮอยักษ์ครับผมเมื่อประมาณวันปีใหม่พอดีพี่ปอเขามีโปรโมชั่นพอดีผมก็เลยไปจัดมาทั้งหมด2ตัวแล้วพอดีวันเสาร์ทุกคนผมไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือผมจะกลับบ้านประมาณวันอาทิตย์ผมก็เลยทำการฝากน้องไว้กับพี่ปอครับผม1วันแล้วก็หลังจากนั้นวันอาทิตย์ผมให้พี่ปอเขาเรียกแกมาส่งให้หน่อยแล้วตอนนี้เป็นเวลา
Okay.
4:30 นะครับทุกคนตอนนี้พี่แกเขาโทรมาเมื่อกี้เลยครับผมก่อนผมอัดคลิปผมก็รีบอัดเลยเดี๋ยวผมต้องรีบลงไปเอาน้องแล้วพี่เขารออยู่หน้าบ้านแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้องหน้าตาจะเป็นยังไงครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมพี่เขามาถึงแล้วครับทุกคนนี่เลยนี่ครับผมน้องปลามาแล้วเท่าไหร่ครับพี่193อันนี้ เดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้กันได้ไหม
ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ อันนี้เป็นโอนได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
โอเคครับ นี่ครับน้องปลาอยู่ในนี้แล้วโอเคครับผมตอนนี้ก็ได้น้องมาที่เรียบร้อยครับผมค่าส่งจากจตุจักรมาดอนเมือง193บาทโอ้โหโคตรหนักเลยทุกคนอยู่ในนี้ น้องอยู่ในนี้แล้วผมถือไม่ไหว
อุ้ยหนักมาก
นี่เลยทุกคน แน่อยู่ในนี้แล้วครับผมจากพี่ปอก็โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาน้องจะเป็นไงแต่คือตอนนี้ทุกคนมันประมาณ 5-6 โมงแล้วมันอาจจะแบบถ่ายไม่ชัดเดี๋ยวผมลองถ่ายพรุ่งนี้ดูดีกว่าว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเช้าอีกวันนึงครับผมเมื่อวานผมก็ได้เอาน้องลงตู้ไปที่เรียบร้อยแล้วใส่กรงใส่เกลืออัดออกซิเจนอะไรให้เขาไปเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างพอดีเมื่อเช้าทุกคนผมลองให้อาหารเขาแล้วเขาก็กินปกติครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับทุกคนเห็นไหมน้องสองตัวนี้อยู่ด้วยกันกักโลกเขามาจากฟาร์มเดียวกันนะผมมาจากพี่ปอฮอยักษ์นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องฮอนดายักษ์ทุกคนเป็นไงน่ารักไหมผมให้ดูแบบนี้ก่อนเป็นไงทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังคือเมื่อวานทุกคนที่ผมเมื่อวันก่อนนะทุกคนที่ผมไปสวนจตุจักรใช่ไหมผมไปเลือกน้องปลาผมก็เลือกนานมากเลยโอ้โหแบบเอ๊ะจะเอาตัวไหนดีว่าเลือกนานมากมันมีทั้งแบบ500
Okay.
800 1,000 2,000 3,000เงี้ยผมก็นั่งเลือกสุดท้ายมาจบที่ตัวละพันทุกคนนี่ได้มาตัวละพันก็น้องน่ารักดีครับผมแล้วผมก็เจอพี่2คนเป็นแฟนกันมั้งหรือเป็นเพื่อนกันผมไม่แน่ใจพี่เขา2คนมาด้วยกันน่ารักมากพี่ผู้ชาย2คนเขาแบบว่า เนี่ยพี่จะเลือกตัวนี้นะครับตัวนี้น้องเลือกไว้ไหมพี่น้องเล็งไว้ไหมตัวนี้ผมก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ครับพี่พี่ก็แบบน่ารักมากทุกคนแบบนิสัยดีมากน่าจะอยู่ในกลุ่มปลาทองเหมือนพวกเราเนี่ยแหละแต่พี่ก็ซื้อไปเยอะมากทุกคนเกือบ10ตัวถ้าเกิดพี่ดูคลิปผมอยู่ก็หวัดดีนะครับผมก็พี่น่ารักมากเลยแฟนผมก็ชมตลอดเลยว่าโอ้โหพี่เขานิสัยดีมารยาทดีจังเลยอะไรอย่างนี้เข้าเรื่องดีกว่าทุกคนมาดูปลากันเลยดีกว่ามานี่ครับทุกคนเห็นไหมน้องปลาอยู่ในตู้นี้มันก็ค่อนข้างดูไม่ค่อยสวยทุกคนเพราะผมไม่ได้ติดสติกเกอร์ข้างหลังนะแล้วมันโดนแดดข้างน้อยนี่แต่ตัวนี้น่ารักเลยนะฮอยักษ์สีขาวล้วนตัวอย่างใหญ่
Okay.
โอ้โห บะเอกเลยทุกคนน่าจะประมาณอายุประมาณ7เดือนนะเท่าที่ผมถามมาประมาณ7เดือนครับตัวโคตรใหญ่ทุกคน7เดือนดูดิแล้วขาล้วนอย่างเงี้ยหาตัวใหญ่ยากมากแต่ของพี่ปอฮอยักษ์นี่เขามีบึ้บเลยทุกคนแล้วน่ารักโคตรวุ้นขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเหมือนชินจังทุกคนมีปาดข้างเดียวโอ้โหอย่างเท่ตัวนี้แฟนผมเลือกมาน้องโอเลือกมาน่ารักมากตัวนี้1,000ครับตัวนี้ก็1,000เหมือนกันนี่เป็นไงทุกคนน่ารักปะใช้ได้เป็นฮอยักษ์ขาวแดงทุกคนดูดิโอ้โหสองสีจริงแต่หัวมันสีเนื้อไงผมอยากได้สีเนื้อไงผมไม่มีเลยดูดิน่ารักปะ แจ่มนะอยู่ด้วยกันตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเพศอะไร2ตัวไซส์เท่าไหร่แน่จริงๆผมยังไม่รู้เลยแต่ที่ผมเดานะประมาณ5นิ้วถ้าผมเดานะเดี๋ยวผมค่อยหยิบเขาขึ้นมาดูเพศเพราะตอนนี้ผมไม่มีมือและมีมือเดียวผมต้องตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทีนึงว่าเพศอะไรไซส์เท่าไหร่เดี๋ยวผมวัดให้ดูครับผมแล้วเดี๋ยวผมบอก ดูดิ โอ้โหน่ารักไปทุกคน ตัวละ1,000แต่พี่เขามีโปรก็เหลือตัวละ800 2ตัวก็1,600นี่ไม่รู้เพศอะไรแต่เน้นน่ารักไว้ก่อนคือปกติผมไม่มีเลยครับปลาพวกสีขาวหัววุ้นอะไรเงี้ยวุ้นแบบสีเนื้อไม่มีเลยสักตัวตอนนี้ผมมีดำล้วน2ตัวถูกป่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วแล้วก็3สีมี2ตัวสีขาวส้มมี2ตัวแล้วถ้าเกิดสีขาวๆแบบนี้มี2ตัวนี้เหมือนกันทุกคนอย่างแจม ก็อนาคตผมกะว่าผมจะลองเพาะน้องปลาดูทุกคนกะจะลองดูไม่ได้ทำขายนะคือลองดูทำคลิปเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยว่าใช้เวลาประมาณกี่เดือนทำจบกี่เดือนโตแล้วก็เลี้ยงที่ประมาณไหนอย่างเงี้ยที่แบบมันจะแบบสามารถโตได้แบบ ในพื้นที่น้อยสุดอะอะไรประมาณนั้นคือผมไม่มีบ่อใช่ไหมทุกคนบางคนอาจจะอยากเพาะเล่นๆเพาะเลี้ยงเองอย่างเงี้ยแต่ไม่มีบ่อก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าใช้วัสดุแบบไหนสามารถเพาะได้อะไรประมาณนี้นะ
Okay.
ผมว่าน่าจะดีนะน่าจะมีคนสนใจแบบว่าอาจจะใช้แค่อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย อาจจะใช้กระมังอย่างนี้ลองดูอาจจะเพาะได้หรือเปล่าขุนให้เขาโตได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวลองดูนี่ทุกคนแล้วก็มีน้องๆบางคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมทำคลิปกักโรคปลาทองก็เดี๋ยวผมจัดให้หลังจากจบคลิปนี้แล้วกันครับทุกคนก็อันนี้เพิ่งได้มาในวันที่2นี่เดี๋ยวผมจะทำการกักโรคให้ดูเลยจัดทุกวันเลยวันแรกถึงวันที่14ว่าจะเป็นยังไงบ้างในการกักโรคใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผมได้สูตรจากฟาร์มมาฟาร์มหนึ่งนะครับผมฟาร์มนี้น่ารักมากเดี๋ยวผมก็ขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ครับผมเป็นฟาร์มที่ผมได้น้องฮอ34มานั่นเองเขาบอกสูตรกักโรคของฟาร์มมาให้ผมเลยครับผมนี่ปกติแล้วที่เราเจอกันกักโรคใช่ไหมทุกคนก็จะแบบว่าบางคนให้อาหารบางคนไม่ให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คือที่เขาไม่ให้อาหารนะก็เพราะว่าบางทีที่กักโรคเขาอะมันพื้นที่แคบแล้วเขาแบบว่าไม่มีกองใช่ไหมทุกคนเขาก็ขี้เกียจเปลี่ยนน้ำบ่อยเขาเลยไม่ให้อาหารมันดีกว่าอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดปลาปกติผมคิดว่ามันก็ให้อาหารได้ทุกคนให้อาหารนี่คือเราจะได้รู้ด้วยว่าเขาเป็นยังไงเขาสมบูรณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ ประมาณนั้นบางคนก็บอกว่าใส่แค่ท็อปก็กักได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คือจริงๆแล้วมันมีสูตรมากกว่านั้นทุกคนมียาที่แบบเจอน้ำใหม่ก็มียาแก้ปรสิตก็มียาเยอะไปหมดอะไรประมาณนี้แล้วมันก็มีเทคนิคในการแบบว่าก่อนที่เราจะปลามารวมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ต้องปลามารวมกันเลยวันที่14เราก็ใช้วิธีการแลกน้ำกันก่อนอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมจัดให้ในคลิปหน้าถ้าเกิดใครอยากดูก็ฝากกดติดตามกันด้วย ทำให้ขนาดนี้แล้วฝากกดติดตามกันหน่อยโอ้โหแต่เหมือนไอตัวขานี่จะไล่ไอตัวหนึ่งว่ะสงสัยตัวนี้จะเป็นตัวผู้หรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนั้นจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้ นี่แต่น่ารักเลยใช่ปะ วุ้นมันแบบสีเนื้อทุกคนผมไม่เคยมีเลยมันแจ่มมากเลยนะดูดิ ตัวนี้ไม่อย่างกับชินจังโอ้โหดูดิแล้วตัวมันอย่างใหญ่ทุกคนขาวอวบเลยใหญ่กว่าตัวที่แล้วที่ผมได้ใหม่ทุกคนเห็นปะไอตัวนั้นประมาณ4 นิ้ว7 เดือนเท่ากันแต่เนี้ย7 เดือนคือแม่งแบบโอ้โหแม่งแบบสมบูรณ์แล้วอะ ดูดิพร้อมบวกแล้วอะถ้าเกิดเป็นนักรบก็พร้อมสู้อะดูดิอย่างแจมอะดูวุ้นแม่งดิ น่ารักซะเหลือเกิน ดูดิแจ่มมากทุกคนทุกคนฝากคลิปนี้ผมฝากตั้งชื่อให้น้อง2ตัวนี้หน่อยแล้วกันเพราะมันเป็นตัวใหญ่ผมว่ามันอาจจะไม่โตแล้วทุกคนฝากตั้งชื่อให้หน่อยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีตัวนี้ถ้าเกิดผมคิดไว้นะอยากให้ชื่อน้องชินจังมันเหมือนชินจังเลยทุกคนนะแต่ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาว่าอยากให้ตั้งชื่อว่าอะไรครับผมนี่ลองคอมเมนต์มาเลย2ตัวนี้นะเพราะผมว่ามันน่าจะไม่โตแล้วแหละถ้าเกิดผมไม่ได้ลงบ่ออ่ะอาจจะต้องลงบ่อแบบว่าบ่อตันหนึ่ง2 ตันอย่างเงี้ยถึงจะโตถ้าอยู่ในตู้ผมว่าไม่โตแล้ว ก็เจ้า2ตัวเนี้ยผมวางแผนไว้กะจะให้อยู่ในตู้นี่แหละจะเปลี่ยนตู้ใหม่เป็นตู้36ตู้ใหม่เลยแบบแจ่มๆเลยทุกคนหรือไม่แน่ผมก็จะไปลงบ่อข้างล่างหรือไม่แน่ช้อยนึงผมอาจจะไปฝากบ้านอาเตี่ยไว้บ้านอาเตี่ยเขามีบ่อปลาค้างไงทุกคนแล้วมีบ่อแบบลำธารยาวๆมันไม่ลึกมากแต่มันยาวมากอะไรอย่างนั้นก็อาจจะไปฝากเขาได้พวกฮอยักษ์พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมลองดูก่อนต้องดูก่อนว่าจะยังไงดีเพราะผมก็อยากลองทดลองเพาะลูกเขาเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปจะอาจจะลองทำคลิป อาจจะลองดูว่า ตั้งแต่มันออกไข่มาเลยเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนแล้วเลี้ยงเข้าไป 2-3 เดือนเนี่ยเลี้ยงในที่แบบนี้มันจะโตไหมอะไรอย่างนั้นนะนี่เป็นไงทุกคน แจ่มอยู่นะ น่ารักไหมเนี่ยโอ้โหฟาดคือนะทุกคนกินอาหารทั้ง2ตัวออกซิเจนผมก็อัดให้แน่นๆแบบนี้เลยทุกคนเห็นนะ2อันจริงๆมันก็สามารถอัดให้ได้ง่ายกว่านี้แหละแต่ผมแบบว่าไอตัวปั๊มลมผมมันได้แค่นี้ไงทุกคนเดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่เคยปั๊มลมผมอ่ะตอนนี้ผมใช้เยอะไปหมดเลยทุกคนแบบบานเลยเนี่ยมี1 2ใช่ป่ะทุกคนแล้วมีนี่มีตู้บนอีก3 4มีตู้ประหารออกยูนอีก5แล้วมีอันนั้นอีกที่เอาไว้เปลี่ยนน้ำ6ใช่ป่ะ อันนี้อีก7อันนี้8แล้วก็มีที่อีก นี่มีเป่าอาทีเมียอีก9ผมใช้ทั้งหมด9จุดอะทุกคนมันก็ค่อนข้างเยอะอะ เยอะปะล่ะก็เดี๋ยวผมต้องซื้อใหม่ซื้ออัดตัวเป็นพันมาเลยตัวที่มันแบบว่าสามารถอยู่ในน้ำลึกได้คือพวกนี้มันจะมีด้วยนะทุกคนคือแบบว่าบางอันนะบางรุ่นถูกๆหน่อยมันก็อาจจะอยู่ได้แค่นี้บางรุ่นมันโหดมากมันก็สามารถอยู่ตรงนี้แล้วออกก็ยังออกมาแรงได้ทุกคนคงเคยเจอใช่ไหมสมมติเราแบบว่าออกซิเจนขึ้นไปลงสูงมันจะแรงแต่ลงมามันจะต่ำก็คือมันเกี่ยวกับแรงดันน้ำแรงดันของลมว่ามันได้ประมาณไหน นี่ผมศึกษามาแล้วทำเซียนเหมือนรู้เยอะ เป็นไงน่ารักปะล่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่น้องกันดีกว่าทุกคนนี่มาเจ้าตัวขาวก่อนแล้วกันครับตัวนี้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เกินเต็มจอเลยทุกคนประมาณ4 นิ้วกว่าเกือบ5นี่ไปเลยลูกแต่มันดูเหมือนโคตรใหญ่ทุกคนแบบใหญ่มากอ่ะเพราะมันอ้วนนี่แหละตัวมันเต็มอ่ะ มันเต็มระบบแล้วอ่ะมาครับอันนี้จะเป็นน้องอีกตัวนึงนี่ วัดก่อน ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เกือบ5เหมือนกันทุกคน 4 นิ้วกว่าเกือบ5โอ้โห ตัวแม่งอย่างใหญ่ แล้วผมก็ได้สอบถามพี่ปอไปแล้วผมบอกว่าถ้าเกิดครั้งหน้าถ้ามีโอกาสผมขอไปถ่ายที่ฟาร์มได้ไหมพี่ปอบอกว่าได้เลยจ้าตามสบาย ก็เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวรอโควิดโอไมครอนมันหมดก่อนเดี๋ยวผมจัดให้ไปลุยฟาร์มพี่ปอครับผมว่ามีน้องแบบไหนบ้าง พาไปดูตัวที่แบบพี่ปอเขาไม่ขายตัวที่ซุ่มไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวกาจะพาดูหมดเลย ถ้าเกิดเขาให้ถ่ายนะทุกคน <laughs> ไม่รู้พี่เขาให้ขายบอกไอ้ตัวที่แบบไม่ขายอะไรอย่างนั้นอ่ะถือว่าตอบโจทย์โดนใจวัยรุ่นว่ะ วู้ฮู้ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปกักโลกน้องปลานะครับผมไปก่อนละครับ สวัสดีครับ